โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม zone4 กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการหาเงินจากการตีบวก skill อีกแล้วนะครับ ก็คือเอา skill เนี่ยไปย่อยเพื่อหาพวกวิญญาณมาขายนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ตีบวกเองนะ ผมจะไปซื้อมานะครับ ซึ่งจริงผมก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว skill ที่ผมไปซื้อนะครับ ก็จะเป็น skill บวก2เนาะผมไปซื้อมาทั้งหมด 40 skill นะครับ รวมเป็นเงินก็ 200 บาทนะครับ ก็สำหรับช่วงนี้เนี่ยถือว่าราคาของวิญญาณเนี่ยค่อนข้างที่จะ ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าหลังจากอัพ patch เนี่ยมันก็มีการ เพิ่มของ cast เนี่ยเข้ามาในเซิร์ฟเยอะมากนะครับ พวกคนที่เขามีเงินเนี่ยเขาก็ ไปโถมนะครับ ซื้อใบบวก แล้วก็ไปตีของ cast กันนะครับ มันเลยทำให้วิญญาณเนี่ย ขาดตลาดแล้วก็ราคาสูงขึ้นมาเนาะก็เดี๋ยวคลิปนี้มาลองลงทุนให้ดูแล้วกันนะครับว่า 200 บาทนะครับ 40 skill จะรุ่งหรือจะร่วงครับ โอเค เดี๋ยวเรา เดินไปที่เตาหลอมกันเลยนะครับ ก็ 40 skill เนี่ยผมหวังว่าถ้าเกิดได้ powerful นะครับ มาสัก 4 อันเนี่ยมันยังพอแบบ โอเค พอโล่งใจนะ แต่ถ้าเกิด มาน้อยกว่านั้นเนี่ยน่าจะเจ๊งละ โอเค ได้ unique มา ได้โลมา โอเค ถือว่าเปิดได้สวยนะครับ โอเค เปิดไปเรื่อยๆฮะ กดไปเรื่อยๆเนาะ ก็สำหรับใครเนาะที่ย่อยเนี่ย เราได้พวกวิญญาณ Legend หรือว่า untouch นะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ร้อนเงินอ่ะ ผมแนะนำให้เก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่า ขายไปตอนเนี้ย นะครับ คนที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาก็ไปดองนะครับ มันยังทำอะไรไม่ค่อยได้เนาะ ก็ เก็บไว้ก่อน รอทางตัวเกมเขาอัพใบบวกที่เป็น untouch Legend เข้ามาแล้วค่อยขายเนี่ยราคามันจะสูงนะครับสำหรับวิญญาณ untouch เนี่ยผมเคยหมุนได้แล้วนะ จาก skill บวก2นี่แหละ ผมหมุนได้มา2อันละ เก็บอยู่ในคลังเนาะ แล้วก็ Legend อีก2ผมยังไม่ขายนะครับ ก็ เดี๋ยวไว้รอตัวเกมก่อนนะครับ ขายตอนนี้ก็ไม่รู้จะเอาเงินมาทำอะไรนะครับ ก็เลยเก็บไว้ก่อน โอเค รู้สึกว่าpowerful ไม่ออกเลยนะทุกคน ออกแต่ unique อะ unique เนี่ยราคามันไม่แรงอะนะ อยากได้ powerful หรือไม่ก็ special มาให้ ใจชื้นหน่อย อุ้ย เอาแล้วทุกคนเอาแล้ว Legend ออกแล้วนะครับทุกคนก็ จริงๆคลิปเนี้ยไม่ขาดทุนละได้ Legend มาเนาะแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ขายหรอกได้มาก็อาจจะเก็บไว้ในคลังก่อนนะครับ โอเค ก็คลิปเนี้ย Legend ออกก็คือไม่เกลือละ ที่เหลือเดี๋ยวเราก็ไปบดเล่นนะครับเผื่อมี untouch มาอีกสักอันหนึ่ง โอเค พอ regen มาแล้วแม่งแบบ เกลือยาวๆเลย โอเควิญญาณไฮก็แพงอยู่นะ กดไปเรื่อยๆ โอเค powerful มาแล้ว1อัน นะครับ อันนี้เป็นกำไรแล้วแหละ นะครับ มาไม่มาก็คือกำไรละ เราได้ regen มาอันหนึ่ง โอเค เรื่อยๆ น่าจะเหลืออีกสัก20 skill ได้นะ มาครึ่งทางละ โอ้โห เกลือยับเลย ก็ถ้าใครที่สนใจอยากจะย่อย skill นะ ผมก็แนะนำเนาะเป็น skill บวก2นะครับ ลองไปหาดูนะ ในกลุ่มเขามีคนรับตีอยู่นะ skill บวก2เนี่ย skill ละ5บาท นะครับ ก็ลองซื้อมาดูสัก20 skill 40 skill ลองมาตีดู นะครับ เป็นช่องทางการหาเงินที่ ผมคิดว่ามันมีโอกาสขาดทุนน้อยอ่ะ ดีกว่าเพื่อนๆแบบ ลงทุนซื้อสว่าน10อันเบ็ด10อันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมมองว่า อย่างนั้นน่ะ ถ้าเกิดได้ของมามันก็รวยรวยเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็คือเกลือเลยเนาะ แต่การย่อย skill เนี่ยมันก้ำกึ่งอะได้มาก็ กำไรไม่เยอะ ขาดทุนก็ขาดทุนไม่เยอะ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ ถ้าใครที่งบน้อยเนี่ยผมแนะนำการย่อย skill แต่ถ้าใครที่งบเยอะๆก็ อาจจะเปิดหลายจอแล้วก็ขุด 10 จอ 20 จออะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะ ทำกำไรได้มากกว่านะครับ โอเค ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวเรากดไปเรื่อยๆให้หมดเลย โอเค powerful มาอันเดียวนะทุกคน ถ้าเกิด regen ไม่มาเนี่ย น่าจะขาดทุนนะ special อะไรก็ไม่ออก โอเค 2 skill สุดท้าย มันมาแต่ unique มันราคาไม่ค่อยสูงแล้วนะครับ โอเค หมดละเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง โอเค ของที่ได้แล้วขายได้เนี่ยก็จะมี โลนะครับ 12 อัน มีทอนนะครับ ทอนขายได้นะ อันนี้ขายไม่ได้ เดี๋ยวผมลบทิ้งไปก่อน อันนี้ขายไม่ได้ แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้ขายไม่ค่อยออก เนี่ยก็จะเหลือประมาณเนี้ย โล 12 ทอน 12 unique 4 broken 5 regen 1 high 2 powerful 1 แล้วก็ normal 2 นะครับ ก็ลงทุน 200 บาทนะ ได้ประมาณเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไป ตัดสินใจกันดูแล้วกันเนาะว่ามัน กำไรหรือขาดทุนนะครับ ถ้าเกิดลองตัด regen ออกไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะขาดทุนนะครับผม แต่ก็ สรุปคลิปนี้แล้วเนี่ยเราก็ไม่เกลือครับ ได้ regen มาก็กำไรละ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ ก็คือผมเคยได้มาแล้วไอ้พวก regen untouch เนี่ย คือผมดองไว้นะ ผมไม่ได้ขาย นะครับ ก็เดี๋ยวรอมันอัพ patch เข้ามาค่อยขายนะ ก็จะ มีประมาณนี้เลย นะครับ โอเคก็บทสรุปนะครับ คลิปนี้เราก็ไม่เกลือนะครับ ลงทุน 200 บาทกับ skill บวก2นะครับ ก็ถ้าใครที่อยาก ลองหาเงินนะครับ แบบงบน้อยๆ100-200เนี่ยก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ